สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไปไหว้แปะโค้มาแล้วนะคะ แอนก็เดินมาเที่ยวต่อที่ตลาดเก่าหัวตะเข้อยู่ซอยเดียวกันเลยค่ะ ลาดกระบัง สิบเจ็ด สัญลักษณ์ที่บอกว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ตลาดเก่าหัวตะเข้ก็คือสะพานอันนี้เลยนะคะ พอเดินข้ามสะพานปุ๊บเราก็จะถึงตลาดปั๊บนะคะ วันที่แอนไปมีคนช่วยกันขนของขึ้นสะพานด้วยนะคะ เราก็เดินตามเขาดอกแดกไปเลยค่ะ นี่ก็จะเห็นคลองอันเป็นเอกลักษณ์ของตลาดแห่งนี้นะคะ ตอนเย็นๆเขาก็จะมาพายเรือกัน สามารถดูวิธีการมาจากในตัวเมืองได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปเซียนแปะโค้หัวตะเข้แอนได้ทำวิธีการมาอย่างละเอียดไว้แล้วค่ะ ตอนนั้นคือยังไม่ได้ทานข้าวหิวด้วย ร้อนด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะหาข้าวกินกันในนี้แหละค่ะ พอเข้าโซนตลาดมาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นนะคะ เนื่องด้วยแบบอยู่ติดคลองด้วยแหละ แล้วก็บรรยากาศจะมีความเป็นวินเทจ มีความเก่า เห็นไหมมีคนไปนั่งชิลอยู่ริมน้ำด้วยนะ ก็รู้สึกแบบได้พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่นี่ก็มีกลิ่นอายของความเก่า แบบนึกถึงคุณปู่คุณย่าสมัยก่อนอะไรเงี้ย บ้านจะเป็นทรงประมาณนั้น บ้านแบบคนค้าขายสมัยก่อน นี่เจ้านี้คือบ๊ะจ่างที่อร่อยมาก คืออยากจะซื้อวันหลังถ้าไปเนี่ยจะซื้อสักสี่ลูก เขาขายลูกละห้าสิบเองแล้วแบบของข้างในก็คืออร่อยนะคะ ฝากไปอุดหนุนน้องกันเยอะๆด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารตามสั่งร้านรวงต่างๆนะคะ เมื่อกี้ที่ผ่านไปน่าจะเป็นดูดวงค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนศิลปะแบบให้มานั่งวาดรูปนะคะ นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ คุยกับเพื่อน วาดรูปเล่น ปล่อยใจจอยๆนะคะ ฟีลแบบออกมาเที่ยวข้างนอก ดื่มด่ำบรรยากาศ ตอนที่แอนไปก็เป็นเวลาบ่ายแก่มากแล้วค่ะ เกือบจะเย็นแล้ว หลายๆร้านก็เริ่มปิดและขายของหมดก็ปิดร้าน แนะนำว่าให้ไปเที่ยวช่วงเช้าๆนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นพวกเด็กนักศึกษาบ้าง วัยรุ่นบ้างนะคะ มาช้อปปิ้งกันได้นะคะ มีของเกี่ยวกับศิลปะขายค่อนข้างเยอะเลย สำหรับใครที่เป็นสายอาร์ตต้องการหาแรงบันดาลใจหรือ inspiration ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ เพราะว่ามี feel ที่สงบแล้วก็ให้สมาธินะคะ ลองมาสร้างผลงานดู แต่ตอนนี้แอนหิวมากเลยก็เลยแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ดูรีวิวมาเรียบร้อยแล้ว ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงกลึงเลยนะคะ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปก็คือดูโรงกลึงได้เลย ในที่สุดก็ได้นั่งพักสักทีนะคะ สั่งอาหาร อาหารที่นี่ไม่แพงค่ะ แล้วก็คุณภาพดีมาก วันหลังเนี่ยอยากจะจัดทริปมากับเพื่อนก็คือ one day eat ไปเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ถ่ายรูปเล่นระหว่างรออาหาร คือที่นี่มันเก๋อะ ถ่ายมุมไหนมันก็สวย และนี่ก็คือเมนูที่แอนสั่งไปเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งต้มยำนะคะ คือเกี๊ยวเขาให้เป็นกุ้งอยู่ข้างในจริงๆ ไม่ใช่หมูสับกับวิญญาณ ชามละห้าสิบบาทเธอ อร่อย ไม่ต้องปรุงด้วย ทานเสร็จก็เดินเล่นต่ออีกหน่อย เรายังเดินไม่สุดตลาดเลย จริงๆเรามีแวะเข้าซอกหลืบบ้างนะ ไปช้อปปิ้ง ของที่นี่คือไม่แพง ราคาน่ารัก จับต้องได้ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วย ร้านที่จะถึงข้างหน้าเนี่ย เป็นร้านที่ดังมากที่นี่นะ ชื่อสี่แยกหัวตะเข้ คือด้านขวามือเนี่ยแหละ คนจริงๆอ่ะคนเข้าไปนั่งเยอะมากนะ แต่ว่ามันย้อนแสงมันเลยมองไม่เห็น เดินมาสุดทางเจอสะพานไม้ อันก็คิดว่าน่าจะสุดตลาดแล้วล่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน คลิปนี้ถ่ายก่อนเกิดเหตุการณ์สะพานลาดกระบังถล่มนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่าน และก็ขอบารมีเซียนแปะโค้หัวตะเข้คุ้มครองทุกท่านค่ะ